สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็มาส่งยาให้กับพี่ต่อยเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็น พี่ต่อยเนี่ยก็คือป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดนะคะ ระยะสุดท้าย ทีนี้ก็อยากจะถามพี่ต่อยว่า ตั้งแต่เป็นมะเร็งเนี่ยเป็นมากี่ปีแล้วคะ แล้วไปทำคีโมกี่ครั้งแล้ว แล้วได้ ทานโหย่งเหิงของเราเนี่ยมากี่เดือนแล้ว แล้วก็ทานไปกี่ชุดแล้วนะคะ พอทานแล้วมีอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยังไงแบบไหนนะคะ ค่ะ
ก็เป็นมาสามปีแล้ว
อืม
ให้คีโมจำไม่ได้แล้วเยอะมาก
หลายครั้งมากใช่ไหม
หลายครั้งมาก เดือนละครั้งอ่ะ
เดือนละครั้งก็คือทำมาสามปีเต็มๆนะคะทำคีโม
เดือนละครั้งสามปี อืม
ตอนนี้ก็หยุดยา คีโม
อ่า หยุดทุก
ก็ไม่กินโหย่งเหิงอยู่ ก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่า อ่า ครับ
กินตอนนี้ประมาณสามเดือนแล้วเนาะ
ประมาณสามสี่เดือนแล้ว
สามเดือนอ่า
เข้าสี่เดือนนี้นะคะ
กี่กี่ชุดแล้วนะพี่ต่อย
สิบสองชุดแล้วมั้ง
สิบสองชุดอืมสิบสองชุดก็คือสิบสองโปรเนาะ
ค่ะ
ยี่สิบสี่
อ่ายี่สิบสี่ขวด
ขวดเล็ก
ยี่สิบสี่ขวด
อ่าครับผม
คือ เอ่อตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกไม่ค่อยไอแล้ว
อืม
ก็รู้สึกดีขึ้น
แต่ก่อนนี่จะไอมากเลยตอนมาแรกๆที่เจอเนาะ
ใช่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 
เห็นว่าตรงตรงคอที่ว่าแข็งๆอ่ะเป็นยังไงคะตอนนี้
อ๋อ ตอนนี้นิ่มนิ่มลง
อืม
นิ่มลงแล้วนะคะ
อืม
ก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าตอนนี้อาการหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเซลล์ก็จะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
อ่า
บ่งบอกถึงเรื่องของสุขภาพนะคะ วันนี้ถ้าเลือดเราสะอาดสุขภาพเราก็จะดีขึ้นนะคะ เซลล์เราจะ บำบัดหรือว่าสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนเซลล์ที่มันเสื่อมนะคะ ตรงนี้โหย่งเหิงนะคะ สมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยช่วยได้ในเรื่องของโรคแห่งความเสื่อมนะคะ ก็อยากจะให้ท่านที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ได้ทดลองดื่มโหย่งเหิงดีดูนะคะ ว่าวันนี้โหย่งเหิงสามารถที่จะช่วยบำบัดโรคแห่งความเสื่อมของท่านได้นะคะ ก็วันนี้ก็จะพิสูจน์ได้เลยว่าขนาดโรคที่น่ากลัวโรคหนักๆโหย่งเหิงเราก็ยังช่วยได้นะคะ
อืม อ่า
วันนี้ก็เป็น จากมีการยืนยันจากผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจริงๆก็คือพี่ต่อยนะคะ ได้ยืนยันว่าวันนี้โหย่งเหิงของเราช่วยได้จริงๆค่ะ ก็อยากจะฝากทุกท่านนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพได้มาทดลองดื่มกันดูนะคะ ก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอถามพี่ต่อยนิดนึงครับก็คือพี่ต่อยกินยังไงครับหนึ่งขวดใหญ่นี่กินกี่วัน
อ่า
กินประมาณสี่วัน
สี่วันอ๋อ
สี่วันต่อหนึ่งขวด
สี่วันหนึ่งขวดอืม
เช้า
เช้ากลางวันเย็น
วัน
ก่อนนอน
ก่อนนอนเย็น
อืมเป็นแก้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นแก้วก็คือกินให้อ่าทานให้ถึงโรคถึงยานั่นเองนะคะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ในช่วงที่เราบำบัด บำบัดโรคที่จะให้ช่วยฟื้นฟูเซลล์เรานะคะ ตรงนี้ก็ได้เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ
จากจากก่อนนี่หน้าตาดำเลยเนาะ
ใช่ น้ำปีเลย
เออเออดำปีตอนนี้ก็คือหน้าตาผิวพรรณขาว
ก็อยากจะให้พี่ต๋อยฝาก
ผ่อง
เพื่อนๆนะคะว่าวันนี้ อยากจะฝากความมั่นใจให้กับคนที่มีปัญหาสุขภาพนิดนึงค่ะ
กินเถอะดีรับประกันได้
กินแล้วไม่ดีอย่างเดียวใช่ไหมคะ มีเงินคืนด้วยใช่ไหมคะ
อ่ามีเงิน พรุ่งนี้ก็รับไปอีกหนึ่งพัน
อ่านะคะ
อ่า
มีที่ไหนคะ สุขภาพดีแล้วได้ตังค์ด้วยนะคะ ก็วันนี้เราก็ เดี๋ยววันหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ
อ่า ครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ะ
ค่ะ ใส่ดูดิ
อ่า
กดแล้วใช่ไหม
ยัง